โต๊ะมีความหนัก
โอเค
โอเค พร้อม
ค่ะ
โอเค พร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ จากร้าน SHGSHOPZ นะคะ วันนี้เราจะมา เอ่อโชว์ตัวไฟ Dmax สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดที่จริงของมาสักพักแล้วแหละ แต่เพิ่งได้มีโอกาสได้รีวิว คือตัวนี้จะเป็นลักษณะของไฟทั้งดวงนะคะ ด้านหลังจะมีขั้ว มีหลอดมาพร้อม ค่ะ ตามภาพนี้เลย รายละเอียดงานดีค่ะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้จะเป็นของ Depo ดูน่าสงสารจังเลย แม่มีมือเดียว โอเค นี่ สวยงามมากๆ มีทั้งซ้ายและขวา ดวงหนึ่งจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าถ้าทักมายังไง เดี๋ยวเรามีโค้ดส่วนลดใน Shopee ให้ด้วย ราคาของแท้เนี่ยดวงหนึ่งเบิกได้เหมือนกัน ดวงหนึ่งราคาของแท้จะอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าบาทค่ะ ก็เป็นลักษณะไฟทั้งดวงอะนะคะ rate ราคานี้แต่ก็มีส่วนลดอีกถ้าคุณลูกค้าทักมา แม่พูดเร็วไปไหม ค่ะ ก็สนใจทักมาได้เลยนะคะ